สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน มาพบกับ teacher ศิริกาญจน์ในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้ teacher ก็จะมาชวนเด็กๆ มาเรียนรู้ในส่วนของหลักภาษา เรื่องวรรณยุกต์ไทยค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้เราจะมาทำการเขียนงานลงในสมุดเป็นครั้งแรกนะคะ ให้เด็กๆ เตรียมสมุดภาษาไทย เล่มสีเขียวเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาลับสมองกันลงไปในสมุดภาษาไทยค่ะเด็กๆ พร้อมแล้ว เตรียมสมุดนะคะ ดังตัวอย่างที่ teacher ยกตัวอย่างมานะคะ ค่ะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 1 ค่ะ เราก็จะมาทำการเขียนวันที่แบบย่อนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะในสมุดบรรทัดที่ 1 เราจะไม่เขียน เราจะมาเริ่มเขียนในบรรทัดที่ 2 ช่องที่ 2 นะคะ เด็กๆลงมือเขียนเลยค่ะ วันที่ 25 เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ค่ะ หลังจากเขียนเลข 25 แล้ว ให้เว้น 3 ช่อง หลังจากนั้นเด็กๆเขียนเดือนเป็นตัวย่อเลยค่ะสอเสือ จุด คอควาย จุด เดือนสิงหาคมค่ะเด็กๆ หลังจากเขียนเดือนเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเว้นไปอีก 3 ช่อง แล้วเขียนพศเป็นตัวย่อนะคะ 2564 เราเขียนตัวย่อเป็น 64 เป็นเลขไทยค่ะ หลังจากนั้นเขียนพศเสร็จแล้ว เด็กๆเว้นไปอีก 3 ช่อง เขียนครั้งที่ 1 ค่ะ ดังตัวอย่างเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ แล้วหน้าเส้นสีแดงในสมุดของเด็กๆนะคะ เด็กๆเขียนตัวเลข 1 2 3 เป็นตัวเลขไทย ดังตัวอย่างที่ teacher เขียนให้ดูนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว เราจะมาทำการลับสมอง โดยเขียนตามคำบอกค่ะ เราจะมาทำการลับสมองโดยเขียนตามคำบอกคำที่ 1 นะคะ เด็กๆพร้อมนะคะคำที่ 1 แดดออกคำที่ 1 แดดออก เด็กๆเขียนลงไปให้ตรงกับเลข 1 เลยค่ะ คำที่สองจำปา คำที่สองจำปา เด็กๆเขียนให้ตรงกับเลข2เลยนะคะ คำที่สามแต่งตัว คำที่สามแต่งตัว ค่ะ ลับสมองกันครบแล้ว3คำ ต่อไปเราลองมาเฉลยกันดูซิว่าเด็กๆเขียนกันถูกหรือเปล่า ค่ะ ตัวอย่างเฉลยลับสมอง คำที่หนึ่งแดดออก แอดอดอแดด ออกออก แดดออก แดดออก เขียนกันถูกใช่ไหมคะ เก่งมากๆค่ะ คำที่สองจำปา จออำจำ ปออาปา จำปา จำปา และคำที่สามแต่งตัว เอตองอแตงไม้เอกแต่ง ตอไม้หันอากาศวอตัว แต่งตัว แต่งตัว เด็กๆเขียนกันถูกทั้ง3คำเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ เรื่องวรรณยุกต์ไทยค่ะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าคำในภาษาไทยมีเครื่องหมายที่เรียกว่าวรรณยุกต์กำกับอยู่ด้านบนของคำ ซึ่งเจ้าวรรณยุกต์นี้เองที่ทำให้เวลาเราอ่านออกเสียงแล้ว เกิดเสียงสูงสูงต่ำต่ำแตกต่างกัน ค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวรรณยุกต์ในภาษาไทยมีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยก็จะมีวรรณยุกต์เอก วรรณยุกต์โท วรรณยุกต์ตรี และวรรณยุกต์จัตวาค่ะ มีทั้งหมด 4 รูปด้วยกันนะคะ แต่ว่าเสียงของวรรณยุกต์จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 เสียงค่ะเด็กๆ คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวาค่ะ เด็กๆจำให้ดีนะคะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยมีทั้งหมด 4 รูป 5 เสียงค่ะ ค่ะ เด็กๆ คะ วรรณยุกต์คืออะไร วรรณยุกต์ก็คือเครื่องหมายที่เขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้นของคำ วรรณยุกต์ทำให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำ วรรณยุกต์ทำให้เกิดคำที่มีความหมายแตกต่างกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะเด็กๆ คำว่าปา คำว่าปาไม่มีเครื่องหมายบนพยัญชนะต้น แต่มีเสียงวรรณยุกต์ นั่นคือเสียงสามัญค่ะ ซึ่งปอปลาเป็นอักษรกลาง เมื่อผสมกับสระอา ซึ่งเป็นสระเสียงยาว จึงทำให้ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เป็นเสียงสามัญค่ะ คำว่าปาหมายถึงการขว้างปาสิ่งของ ต่อไป คำว่าป่า ถ้านักเรียนเติมไม้เอกด้านบนพยัญชนะต้นของคำว่าปา จะเปลี่ยนเสียงเป็นคำว่าป่า และมีความหมายเปลี่ยนเป็นอีกความหมายทันทีค่ะ ป่าหมายถึงสถานที่ที่มีต้นไม้ ภูเขา และสัตว์ค่ะ ต่อไป คำว่าป้า หากนักเรียนเปลี่ยนจากไม้เอกเป็นไม้โท ด้านบนพยัญชนะต้น คำว่าป่า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าป้าค่ะ ค่ะ ป้าก็หมายถึงพี่สาวของคุณพ่อหรือคุณแม่ค่ะ ต่อไป คำว่าป๊า ค่ะ ป๊า ต่อไปให้นักเรียนเปลี่ยนจากไม้โทเป็นไม้ตรี คำว่าป้า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าป๊านะคะ ซึ่งคำว่าป๊าหมายถึงคุณพ่อในบางภาษานะคะ ซึ่งเด็กๆบางคนก็เรียกคุณพ่อว่าป๊าค่ะ ต่อไป คำว่าป๋า ค่ะ คำว่าป๋านะคะ เปลี่ยนจากไม้ตรีเป็นไม้จัตวา คำว่าป๊าก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าป๋า ค่ะ คำว่าป๋าก็คือหมายถึงคุณพ่อในบางภาษาเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ เด็กๆ คะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าการใช้วรรณยุกต์ในคำหนึ่งคำทำให้ความหมายเปลี่ยนไปจริงๆ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนักเรียนจะต้องฝึกผันวรรณยุกต์ด้วยความระมัดระวังนะคะ ค่ะ การผันวรรณยุกต์อักษรกลาง ให้นักเรียนชูนิ้วขึ้นมา 5 นิ้ว แล้วหันฝ่ามือเข้าหาตัวเอง แบบนี้นะคะ ดังตัวอย่างค่ะ ต่อไป เด็กๆ คะ นิ้วโป้งแทนด้วยเสียงสามัญ นิ้วชี้แทนด้วยเสียงเอก นิ้วกลางแทนด้วยเสียงโท นิ้วนางแทนด้วยเสียงตรี และนิ้วก้อยแทนด้วยเสียงจัตวาค่ะ เด็กๆ คะ เรามาฝึกผันวรรณยุกต์อักษรกลางกันนะคะ ค่ะ เด็กๆยกมือขึ้นมาเลยนะคะ เราจะมาผันเสียงวรรณยุกต์ด้วยคำว่าปา ซึ่งเป็นเสียงสามัญ ซึ่งไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ นักเรียนมาช่วยกันผันวรรณยุกต์คำว่าปานะคะ พร้อมแล้วยกมือขึ้นมาเลยค่ะ ปา ปา ป้า ป๊า ป๋า อีกครั้งนะคะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า เก่งมากๆค่ะ ต่อไปเรามาผันเสียงคำว่ากากันนะคะ กา กา ก้า กา กา อีกครั้งนะคะ กา กา ก้า กา กา เก่งมากๆค่ะ ต่อไปเรามาผันคำว่า เตา เตา เต่า เต้า เต๋า เต๋า อีกครั้งนะคะ เตา เต่า เต้า เตา เต๋า ค่ะ ต่อไปเรามาฝึกผันคำว่า ดี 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 อีกครั้งนะคะ ดี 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 ค่ะ ต่อไปเรามาฝึกผันคำว่า ตู ตู ตู่ ตู้ ตุ ตู อีกครั้งนะคะ ตู ตู่ ตู้ ตู ตู เก่งมากๆค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดหลังเรียนกันนะคะ โดยเด็กๆเขียนลงในสมุดภาษาไทยต่อจากการลับสมองกันเลยนะคะ ค่ะ นำสมุดขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆ ดังตัวอย่างของ teacher นะคะ หลังจากที่เด็กๆลับสมองไปแล้ว3คำ ให้เด็กๆขีดเส้นใต้ปิดค่ะ หลังจากขีดเส้นใต้ปิดแล้ว ให้เด็กๆเขียนเรื่องค่ะ วันนี้เราเรียนกันเรื่องวรรณยุกต์ เด็กๆเขียนคำว่าเรื่องวรรณยุกต์นะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้คำว่าเรื่องค่ะ ดังตัวอย่างค่ะเด็กๆ ต่อไป บรรทัดข้างล่างคำว่าเรื่อง ให้เด็กๆเขียนคำสั่งค่ะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆเขียนคำสั่งจงตอบคำถามต่อไปนี้เสร็จแล้ว เด็กๆเขียนโจทย์ข้อที่ 1 เลยนะคะ ข้อที่ 1 วรรณยุกต์มีกี่รูปกี่เสียง ข้อที่ 1 วรรณยุกต์มีกี่รูปกี่เสียง เขียนลงดังตัวอย่างเลยค่ะเด็กๆ หลังจากนั้นบรรทัดข้างล่าง ที่ teacher วาดรูปหัวใจ ให้เด็กๆใส่คำตอบเลยนะคะ วาดรูปหัวใจแล้วนับต่อจากรูปหัวใจไป 3 ช่อง แล้วเขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 เขียนคำถามลงไปนะคะคำว่าป่ามีรูปวรรณยุกต์ใดคำว่าป่ามีรูปวรรณยุกต์ใด ใส่คำตอบลงไปข้างหลังหัวใจเหมือนกันค่ะ นับต่อจากหัวใจไป 3 ช่อง แล้วเขียนคำตอบนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 คำว่าดู ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ใดคำว่าดู ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ใด เด็กๆใส่คำตอบลงไปในบรรทัดล่างเลยค่ะ หลังจากนั้นใส่คำตอบครบทั้ง 3 ข้อแล้ว ขีดเส้นใต้ปิดค่ะ หลังจากขีดเส้นใต้ปิดแล้ว ให้เด็กๆเขียนสำนวนไทย 1 สำนวนค่ะ ตัวอย่างเช่นสำนวนไทยคำว่า ดินพอกหางหมูค่ะ ดินพอกหางหมูก็คือ การที่เราทำงานค้างๆไว้เป็นเวลานานทำให้มีงานสะสมไว้มากๆ เปรียบกับสำนวนไทยที่ว่า ดินพอกหางหมูค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว หาคำตอบเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายส่งมาให้ teacher ตรวจด้วยนะคะ ค่ะ เก่งมากๆค่ะ ค่ะ มาพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะเด็กๆ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้เรียนไปในวันนี้กลับไปทบทวนว่าคำต่างๆที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวัน ผันด้วยเสียงวรรณยุกต์ใด แล้วมาพบกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย